สมหวัง ทำไมสมหวังเปลี่ยนไปอ่ะ
สมหวังหล่อขึ้นไงจ๊ะ
ไม่ใช่ ส้มอ่ะชอบสมหวังคนเดิมมากกว่า
คิดมากหรือเปล่าส้มไอ้หวังมันก็เหมือนเดิมไอ้หวังคนเดิม
เออ
ใช่จ้ะ
ไม่เห็นมันเปลี่ยนตรงไหนเลยเนี่ย เออว่าแต่ว่าก๋วยเตี๋ยวทำไมนานจังเดี๋ยวไม่ดงไม่แดกแม่งเลย
อ้าวนี่ก็เจ้าอารมณ์เกินนะทำตัวเป็นคนท้องไม่ได้
ส้มจ้าถ้างั้นเดี๋ยวสมหวังไปเข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะ
นี่เลยนี่เลยตรงนี้เลยหลังร้านนายหวัง อ่า อ้าว อะไรวะ ไอ้ผู้ ตามไปดูไอ้สองตัวหน่อยไปเดี๋ยวจะไปทะเลาะกันซะอีกอายเขา
นั่นไงเดือดร้อนนางฟ้าอีกจนได้ โอ้โหไอ้อาเกียร์ตลอดเลยตลอด
เมียมึงนี่ตอแหลยันเงานะ
สมหวัง
จ๊ะ
เดี๋ยวก่อนสิ
มีอะไรเหรอ
ส้ม ส้มมีอะไรจะบอกอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงได้ไหมจ๊ะส้มจ๋าคือสมหวังจะลาดอยู่แล้วอะ
อ่าอ่าปวดขี้ปวดเยี่ยวก็ไปเข้าก่อนสมหวัง
โอ้ยไปก่อนนะจ๊ะ
อืม ส้ม เป็นอะไรอะฮะ
ส้ม ส้มอยากจะบอกสมหวังแล้วว่าเรื่องท้องอ่ะ
เฮ้ยบอกได้ไงเราตอนเนี้ยฮะบอกไปก็ไม่เซอร์ไพรส์ดิเก็บไว้ก่อน
นี่มันสองสามเดือนแล้วนะ
เช็คชัวร์ยังเนี่ยเมนไม่มาเลยใช่ป่ะ
คนท้องมันจะมาได้ยังไงล่ะ แต่ปกติก็สามสี่เดือนมาทีอยู่แล้วอ่ะ
เออเหมือนกันเลยเนี่ยปีนึงบางทีมาหนเดียวแต่ก็ดีเหมือนกันไม่เปิดโกเต็ก
เออนี่คุณบำเลอ
ฮะ
ผักนี่เป็นไงนกเขาขันไหม
อย่าว่าแต่ขันเลยขนาดจะฉี่ต้องเอาไม้หนีบหนีบขึ้นมา
โอ้โหหมดสภาพขนาดนั้นเลยเหรอ
พันนั้น
<laughs> ฉันมียาเอาไหม
ยาอีกแล้ว
อ้าว
ผมไม่เอาสูตรเก่านะเหยิน
ทำไมอ่ะ
โอ้ประเภทไข่ไก่หกฟองตามด้วยเบียร์ดำเครื่องดื่มชูกำลังเทใส่รวมคนคนสดเอื้อก ทั้งคืนไม่ได้นอน
แข็งเหรอ
นั่งคอโตทั้งคืนเลยเหยินเลยกูไม่เอาแล้วไอ้บ้านิ้วบวมหมด
คุยทำไมเดี๋ยวนี้ไม่ต้องอย่างนั้นแล้วเขามีแบบนี่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยแล้วมันมันมีผลข้างเคียงอะไรเปล่า
ไม่มีกินเข้าไปแล้วจะมองอะไรเป็นสีฟ้าทั้งหมด
ทำกระยิมกระยิมเดี๋ยวไอ้ผู้มันเห็นมันจะฟันหัวมึงเอาไอ้เหยิน
โอ้ใครจะมาโง่พกเป็นกล่องอย่างนี้แล้วนี่ ข้ามีอย่าง นี่
เฮ้ย
บดไว้แล้ว
แล้วกินไงวะ
ไม่ยากแบมือมา อ่า จะไม่ยากอะไรก็ใส่มือไป
เฮ้ยมันจะดีเหรอ
อ๋อก็ดีเอ้าเฮ้ย
หมดเลย เฮ้ยผู้มาแล้ว อะไรของมึงวะเนี่ย
รู้ได้ยังไงหรอกกับแกดึงมือออกอะ
ทำอะไรของมึงอะ
ไม่มีอะไรเหตุการณ์ปกติ
นี่ก็ปกติเหมือนกันไม่มีอะไร
เป็นไรเหงื่อแตกมากเลย
อ๋อก็รอก๋วยเตี๋ยวนี่แหละยังมาไม่ครบ
ส้มเอ้ยเอ็งเชื่อพ่อเถอะนะ ไอ้หวังนั้นมันอยู่ในสายตาพ่อตลอดเวลาอะไรส้ม
นั่นแหละที่ส้มเป็นห่วงที่สุด
นั่น
อ่า
ด่าพ่อซะดีกว่าแบบนี้
นี่ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วเหรอ
มาแล้ว
อ้าว เอานี่เส้นเล็กของสมหวังนี่คุณมาเลยสั่งเส้นใหญ่ไม่ใช่เหรอ
อ่า
นี่ไงเส้นใหญ่อยู่นี่นี่
ไม่เกี่ยวแล้วไม่รู้แล้วไม่รู้แล้ว
เนี่ยเองรอกิน
โอ้ยนี่
ข้าก็อยากกินเส้นเล็กมั้งอะ
โอ้ยไม่รู้แหละแต่กินแล้วนี่ร้านนี้เนี่ยรับประกันเลยนะนี่ดูความข้นของน้ำน้ำซุปน้ำซุปน้ำซุปสี
เออคือ ไอ
อร่อยทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวแล้ว
เออคือเออเออเออโอ้โอ้
เอออร่อยอร่อยกินเนี่ย
เออ
เฮ้ย
เออ
ไอ้ส้มเอามันก็คนละชามเลยชามใครชามมัน
หวังมันหิวมัน
ลองดูลองดู
ไอ้ไอ้หวังไม่เอ้ย
เออ ไอ้โอ้โห สดเป็นต้มจืดเลย
ไอ้
ไอ้จอดมัน
เฮ้ยไอ้ส้มอะไรเฮ้ย
นี่เอาดิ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 
จานลูกชิ้นจานลูกชิ้น
ไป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 
เอ้ยไม่
เออเอ
เอ
อ
อ เปลี่ยนตะเกียบเลย
เนี่ย ลูกชิ้นเนี่ยเขาให้ทานละลูกทานละลูกนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเบิ้ลนะ
โอ้ย เออ
รีบสั่งเลยคนเขาเยอะเดี๋ยวมันขาดตอนแล้วเดี๋ยวลง
โอ้โห
ต้องรีบต้องรีบ
อ๋อโอ้โห
นี่ไปลุ้นอะไรขนาดนั้นเนี่ยฮะ
นี่
ก็มันกินอร่อยอะสิ
ก็เนี่ยว่ากินเนี่ยเนี่ย
อาจ้ะ
เราทำไมลูกคนไม่กินนะ
กินได้กินกินนี่ไงกิน
มันอร่อยดี
ไอ้เหยินยังไงดีเนี่ยไอ้
หวังเป็นอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเอาปากคอไปแล้ว อร่อย
กูต้องย้ายเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
โอ้โหอ้าวดูเส้นสิไอ้
ก๋วยเตี๋ยวยังแข็งเลยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
แย่แล้วเว้ยเฮ้ย ส้มมึงห้องเครื่องพังแน่งานนี้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไม ทำไมมันอร่อยขนาดนี้
เฮ้ย ส้ม
เป็นอะไรอ่ะ
ส้มมึงต้องไปอยู่ที่อื่นแล้วล่ะสองสามวันเนี้ย
อ่ะไปอยู่ทำไมอ่ะ
เอาเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหยินเฮ้ย
หวัง บอกเป็นไร
ขอลูกชิ้นใหม่
อ่ะ เฮ้ย
ไอ้หวัง ไอ้ไอ้เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอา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 
เอา เอา เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เอา
เย็นๆใจเย็นๆไม่มีอะไรจ้ะองค์ลงเต็มตัวแล้ว
เป็นอะไรเนี่ย เออ
เฮ้ย
ไอ้หวังอะไรก็เองเนี่ย
อะไรอ่ะ
ไอ้เหยินมังกรงัดโต๊ะแล้วเฮ้ย
ไอ้หวัง
เฮ้ย ไอ้เหยินมึง
โอ๊ย แกงปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย
หวัง
โอ้โห งามไส้ร้านอื่นไม่มีแดกต้องมาแดกร้านนี้
เฮ้ยเฮ้ยรับเขาได้ เฮ้ยไอ้หนูหลบ เฮ้ยหลบสกัดเฮ้ยเฮ้ยเอาละมึงเฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่พี่เอาเอา
น้าค่อมสมหวังเป็นอะไรเนี่ย
มานี่กลับมานี่
เป็นอะไรวะ เฮ้ยหมดกันหมดกัน เฮ้ย เสร็จแล้วไอ้ส้มมึงอดเถอะ